ห่างหายกันไปหลายวันนะครับวันนี้พามาพบกับรถเด็ดเด็ดโปรเดือดเดือดนะครับ อีกแล้วครับท่านนะสวัสดีครับผมอ้น JCBIGBIKE วันนี้พามาชม Z เก้าร้อยโปรเดือดเดือดออกรถเก้าร้อยบาทนี่ เด็ดเลยนะครับคันนี้บอกได้เลยว่า ทรงดี มีอนาคตที่สำคัญ ที่สำคัญเก้าร้อยบาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ หมายความว่าไง หมายความว่า คุณจะได้เรทเก้าร้อยเออคุณจะได้เรทดาวยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่และดอกเบี้ยพิเศษนะเพราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ดอกเบี้ยพิเศษ ทั้งที่คุณใช้เงินออกรถเก้าร้อยบาทนะครับออกได้ทั่วประเทศเลยอะวันนี้มามาชม Z เก้าร้อยจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวลาย เอส อี นะครับย่อมาจาก Special Edition นี่หน้าตา หน้าตาสวยเนียนดูดีมากนะครับมี ทรงนะเดี๋ยวเล่าเราเล่าให้ฟังนิดนึงก็จะมีกระจกปลายแฮนด์นะครับตามปกติอยู่แล้วแล้วก็ไฟ อ่าไฟ ไฟเนี่ย เป็นแบบสไลด์นะเดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดู นี่อย่างกับเอาผ่านมาเวลปลาย อ่ะแล้วก็มีนี่มีตัวฐานรองของเขานะครับเป็นสีใสนี่คือตรงรุ่นงานดีงานดี งานดีนะนี่ ร่องรอย สภาพสวยงามนะครับร่องรอยแทบไม่มีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นกาบหม้อน้ำนะครับตามปกติเลย เอส อี แล้วก็มีกันล้มล้อหน้านะครับจานดิษ โอ้โหแทบไม่สึกเลย นิดเดียวเท่านั้นนะครับยาง Pirelli ครับสายฟ้านี่ ล้อแดงๆฉ่ำๆสวยๆเลยคอท่อสะอาดนะครับล้างให้เรียบร้อยหมดแล้วนะแล้วก็มี crash bar ของ เค ทู นี่สี powder coat เนียนๆแล้วก็ ไฟเดี๋ยวเปิดเปิดเปิดขอเปิดขอเปิด อ่าเดี๋ยวเปิดนิดนึงเดี๋ยวนะกดไหนวะ นี่ ไฟ เป็นสปอตไลท์นะครับบอกเลยว่า แสบหูแสบตากันเลยทีเดียวเชียวนะ อ่ะ เป็นไงร่องรอยมีปะ ถ้าไม่มีรอยเลยนะ เนียนเลยนะเนี่ยโอ้โห ดูดิ สวยเลยนะเนี่ยมุมดีมีอนาคตนะครับท่อ slip-on นี่ ท่อสวยเลยตัดมาอย่างนี้โอ้โหเนียนๆเลย นี่อะไร ก็รอยขี้คงขี้โคลนหน่อยอ่ะ ดูนะฮะเนียนจริงปลายเปิดไม่มีรอยนะครับปลายเป็น Akrapovic นะครับคาร์บอน นะอันนี้ก็คืองานทั่วไปเนาะ อ่ามีขายึดอะไรหูรองน็อตอย่างดีนะครับแข็งโป๊ก แล้วก็นี่มีสปูหลังนะครับ ร่องรอยเดี๋ยวดู จะโอ้เห็นเป็นรอยอย่างนี้แต่รูปปุ๊บเรียบปั๊บ นี่รูปแล้วเรียบเลยนะ ยางสายฟ้าเหมือนกันนะครับท้ายสั้นนะครับพับได้นะนี่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับเป็นตาแมวเอามาตั้งติดกันอย่างนี้เลย ไหนเปิด อ่ามีหน่วงด้วยมีหน่วง โอเค นะ มาดูครับไล่ไปเลยโซ่สเตอร์เดิมๆเลยนะครับโซ่สเตอร์เดิมๆทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์สวิงอะไรอยู่ครบ ซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะนะครับเคทูเหมือนเดิมไม่มีรอยเหมือนเดิมนะโอ้โห เฮ้ยเนียนว่ะตัวนี้เนียนว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกล้องมานี่ก่อนตะกล้องมานี่ก่อนนี่เบาะ เบาะแรดนะเบาะแรดมากๆเลยนะครับ นี่สวยเลยเบาะแต่งแล้วก็เป็นเหมือนกับโหนกในตัวนะนี่ทำสูงโอเคกันลงกันรอยข้างถังฝาถังอะไรไอ้ไอ้ตรงถังนะครับก็คือติดรถ เอส อี อยู่แล้วนะ เอส อี ก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ อ่ะไฟสปอตไลท์เหมือนเดิมนะ โอเคไล่ขึ้นมานะฮะ นี่สวิตช์เปิดไฟสปอตไลท์นะครับ นะมาดูเลขไมล์กันดีกว่า โอ้เนียนจริงว่ะติ๊กเกอร์แม่งอยู่ครบเลยเป็นไง เนียนจริงอ่ะ เลขไมล์แท้นะครับใครกอเราไม่กอสองหมื่น สองร้อยกิโลแล้วกันนะให้เศษไปด้วยนะ ไม่ต้องเดี๋ยวเครื่องฟังตอนท้ายนะครับก็มี power outlet ตัวนึงด้วยนะครับ โอเค มาดูโปรโมชั่นเราดีกว่า โปรโมชั่นเราคือ ออกรถเก้าร้อยบาทจำง่ายๆเลยนะ เห็นแล้วจำง่ายๆตรงไหนวะ <laughs> เออ คันนี้ผ่อนได้ถึงห้าปี ห้าปี หกพัน สี่ปี เจ็ดพัน อ่ะงงปะ ง่ายๆเลยนะห้าปีนะครับ หกพัน กับอีกเศษ หลักสิบบาทนะ สี่ปี เจ็ดพัน แล้วก็เศษหลักสิบบาทอย่าลืมอันนี้รวม จัดโอน นะครับประกันรถหาย เงินลงเงินดาวอะไรอยู่ในนี้แล้วเก้าร้อยบาทจบเลยนะครับ ต่างจังหวัดจัดได้หมดไม่ต้องห่วงทุกสี จัดได้ทั่วนะครับรีบหน่อยแล้วกันโปรโมชั่นรถแบบนี้นะครับมี คันเดียวดีกว่าตอนนี้ แซด เก้าร้อยเหลืออยู่ เอส อี เหลือคันเดียวละเพิ่งมาเลยเพิ่งมาอ่ะราคาเงินสดนะครับ สองแสน สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับถ้าเป็นเงินสดก็ต่อรองได้อีกหน่อยหนึ่งนะฮะโอเคได้รถมือเดียว อย่างนี้สภาพอย่างนี้นะครับทรงนี้ ปียี่สิบนะครับ คุ้มๆเลย อ่ะดูรถสุขสวัสดิ์สามสิบห้าหรือว่าโทรศูนย์เก้าห้าหกสี่เก้า ห้าห้าหกสี่เหมือนเดิมรับแรกรับเทิร์นทุกรุ่นพบกันใหม่คลิปหน้า